ตอนนี้เราอยู่ที่ Natural History Museum นี่ก็จะมีปลาวาฬนะคะ Blue Whale ยักษ์ อยู่ข้างหลังเรานั่นนะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของ Natural History Museum นะคะ ถ้าใครมาต้องได้ถ่ายรูปกับวาฬตัวนี้ เราจะพาทุกคนเดินมาจุด top ของที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะเห็น Blue Whale ที่แบบสวยมากๆ แล้วเป็นมุมที่แบบน่าถ่ายรูปมากๆเลยอะค่ะ ก็คือมุมนี้ทุกคน ที่นี่นะคะเขาก็จะพาเด็กๆมาทัศนศึกษาดูพวกสัตว์ต่างๆ ในยุคต่างๆ แม้กระทั่ง blue whale ตัวนี้แล้วก็จะมีโซนพวกไดโนเสาร์แล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะ สมกับที่เป็นชื่อ Natural History Museum แต่สำหรับใครที่เป็นระดับมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากรู้ความรู้เพิ่มเติม ก็จะมีพวกยุคหินยุคแร่ต่างๆ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง museum ที่นี่นะคะ สามารถเข้าฟรีได้แต่เราสามารถบริจาคหรือว่า donate ได้ที่ 5 ปอนด์10 ปอนด์อะไรเพื่อบำรุงรักษาได้เหมือนกัน โดยส่วนใหญ่นะคะก็จะมาศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วก็สัตว์ในยุคต่างๆที่นี่กันค่ะ ไปดูโซนอื่นกันค่ะ อันนี้เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแต่ละโซนมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราบอกไปว่าใน museum นี้มีหลายโซนมากจะเป็นภาพ painting ของเพดานนะคะ ก็จะเป็นพืชต่างๆ ทั่วโลกเลยอะค่ะ ก็จะเอามาแบบทำเป็นเพดานหรือว่า ceiling ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของจริงกัน เนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าดูดีๆ อันนี้เป็นวงปีของต้นไม้อะค่ะ เขาก็จะบอก detail อะไรต่างๆ หมดเลยนะทุกคน หัวกะโหลกของสิงโตบาบารีนะ เขาก็จะมี detail ให้ดู เราจะดูเรื่องอะไรบ้างนะคะ Shaking wing สมองของนก เดี๋ยวพาทุกคนลงไปดูชั้นล่างกันนะคะ ชั้นล่างก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ อย่างเลย รวมไปถึงโซนไดโนเสาร์จะเป็นโซนที่เด็ก ๆเขาชอบมากเลย เขาจะทำไดโนเสาร์แบบต่าง ๆ แต่ละยุคนะคะ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์ที่แบบเคลื่อนที่ได้ค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูโซนของไดโนเสารัสหรือว่าไดโนเสาร์ที่เราเกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าก็จะมีแบบทั้งเคลื่อนที่ได้ แล้วก็แบบเป็นฟอสซิลไปดูกัน ได้ยินไหมคะ เสียงเด็กจะแบบเจียวจ้าวมากๆเลยบอกแล้วว่าเป็นโซนที่แบบเด็กๆชอบมากเลยค่ะ โซนไดโนเสาร์ แล้วว่าเป็นโซนที่เด็กๆเขาจะชอบมาก เด็กๆเขาจะเกาะราวดูอย่างนี้เลยทุกคน คือไม่แปลกใจเลยว่าแบบต่างประเทศเด็กเขาจะมีจินตนาการดีๆ เพราะว่ามันเหมือนจริงมาก ดูเขาตื่นเต้นนี่ มันก็เจ๋งมากนะทุกคนแบบมี quiz ให้ทำว่านี่ใช่แบบไดโนเสาร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาเล่นกัน เนี่ยค่ะ ถ้าตอบผิดเขาก็จะเฉลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะชอบมาก ก็มี detail บอกนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเขาก็จะบอกเหตุผลว่าทำไมพวกสัตว์ต่างๆเนี้ยนะคะ เขาต้องการอาวุธนะคะ ก็จะมีเพื่อ hunting นะคะ ก็คือเพื่อตามล่านั่นเองนะคะอันนี้ speed to attack นะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เพื่อแบบ self defense ก็คือป้องกันตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะอำพรางตัวเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ to compete นะคะ competitor ก็คือว่าแบบเพื่อการต่อสู้เพื่อการแบบเพื่อหาอาหาร get food นะคะ ได้รับอาหารแล้วก็เป็นแบบได้ตำแหน่งเป็นจ่าฝูงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงแบบความมีอำนาจความมีพลัง เจ๋งมากนะทุกคนคือเขาจะมีแบบของจริง original ให้นะคะ ก็คือห้ามแตะ แล้วเขาก็จะมีแบบจำลองให้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เราแบบเขาจะทำไซส์เดียวกันเลย เพื่อให้เรารู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถแบบแตะต้องได้นะคะ อันนี้จะไม่ใช่ของจริง แล้วก็จะมีของจริงอย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ ถ้าเป็นของจริงอะค่ะ ก็จะเก็บไว้อย่างดีห้ามแตะนะคะ แล้วก็จะบอกว่า detail ต่างๆ คืออะไร ส่วนอันนี้ก็แบบจำลองที่เราสามารถแตะได้ ชอบ museum มากเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดอ่ะเขาจะมีคำอธิบายต่างๆ เหมือนเป็น quiz ให้เราแบบติดตามติดตามเหมือนแบบซีรีส์อะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอสัตว์ตัวนี้มันเป็นมายังไงอะไรยังไงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบน่าติดตามมากทุกคนคือ Amazing มาก ใครที่เรียนประวัติศาสตร์หรือว่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วว่าน่าจะชอบ museum นี้มากๆเลย แล้วการจัดระเบียบของ museum ที่นี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างจะเป็น one way ทางเข้าทางออก แล้วก็เหมือนจะทำ route ทางเดินเนี่ยให้เราแบบได้เจอทุกอย่างทุกสิ่งเลยแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้เขาก็จะบอกเกี่ยวกับ life expectancy นะคะไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาไม่มี maximum size หรือว่าไม่มีไซส์ที่ใหญ่ที่สุดอะค่ะ ประมาณนั้น เหมือนเขาค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงชีวิตของเขาอะเพราะว่า some fossil หรือว่า some กระดูกฟอสซิลของเขาอะมันมี ring หรือว่าวงเขาเรียกวงแหวนนะคะ เหมือนกับต้นไม้อะไรประมาณนี้แม้เขาจะมีวงรอบชีวิตอะค่ะ แต่ก็ไม่สามารถบ่งบอกว่าเขามีช่วงชีวิตได้แบบยาวนานกี่ปีอะไรประมาณเนี้ย อย่างที่ซากฟอสซิลมันโชว์อะค่ะ ตรงกระดูกของเขาเหมือนมันมีการแตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเหมือนการเสียชีวิตหรือว่าการตายของพวกไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้มันก็อาจจะเกิดจากการแบบโดนแบบกระดูกหักกระดูกแตกหรือเกิดจากพวก predator ต่างๆ หรือว่านักล่าต่างๆนะคะ แล้วก็ความเจ็บปวดต่างๆ รวมไปถึงแบบพวกแบบโรคภัยอะไรต่างๆ ก็ทำให้แบบพวกไดโนเสาร์สูญพันธุ์หรือว่าเสียชีวิตได้เช่นกัน ทุกคนจะได้ยินเสียงเจียวจ้าวของเด็กๆ ใช่ไหมคะ บอกแล้วว่า Natural History Museum เนี้ยเป็นอะไรที่แบบเด็กๆชอบมากเลย เนี่ยค่ะ ทางโรงเรียนเขาก็จะพาน้องๆมาดูเกิดจินตนาการอะไรต่างๆ เออ น่าอิจฉาเด็กๆที่นี่เหมือนกันเนาะ ได้สัมผัสอะไรที่แบบอย่างเหมือนอะเหมือนของจริงมาก ฟอสซิลของเจ้าตัวนี้ โอ้ใหญ่มาก สโคโลซอรัส อันนี้เราก็มาถึงทางออกของโซนไดโนเสาร์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปโซนอื่นกัน ตัวเล็กมากทุกคนในตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นขนาดของจริงเลยนะคะ ไซส์จริงเลย น้องคนนี้บอก Lion King สิงโตใหญ่มาก อันนี้เป็นเสือจากัวนะคะ เสือที่เขาบอกว่าแบบวิ่งไวมากๆ ตัวใหญ่ด้วย อันนี้จะเป็นโซนพวก fox แล้วก็พวก wolf พวกหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แพนด้ายักษ์ทุกคนตัวใหญ่มาก Sloth bear ก็คือหมีสลอธนั่นเอง ทุกคนอันจริงๆคือมันตัวใหญ่มากนะ อันนี้เป็นหมีโพล่าค่ะ ตัวใหญ่มาก อันนี้เราจะมาโซนพวกแบบสัตว์ในน้ำแล้วค่ะ พวกปลา พวกจระเข้อะไรเงี้ย คนดูแบบฟันของปลา sawfish หรือว่า ปลาใบเลื่อยแหละ มันเหมือนเลื่อยจริงๆนะ น่ากลัวมาก ภายในก็จะมีแบบ Central Cafe ด้วยนะคะ ก็คือเวลาเราเดินชมหรือพาเด็กๆมาแล้วหิวหรืออะไรเงี้ยค่ะ นั่งพักดื่มชากาแฟได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราพาทุกคนทัวร์ Natural History Museum ก็คงแบบภายในวันเดียวไม่สามารถพาไปได้ทุกโซนนะคะ ถ้าใครได้มาที่ลอนดอนก็แวะมาที่นี่ได้ค่ะ เด็กๆชอบมากเลยมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ค่ะเผื่อใครจะมาเที่ยวที่นี่และยังไงก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขอฝากทิ้งทวนไว้ที่ History Museum ที่นี่พร้อมกับปลาวาฬตัวโตๆค่ะ บ๊ายบาย